ผลงานนวัตกรรม รูปแบบส่งเสริมการเรียนรู้โดย ไลน์ Official Account โดยนายไพบูลย์ ทหาวงศ์ ตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอฆ้องชัย จากยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ มีเป้าหมายการพัฒนาที่สำคัญเพื่อพัฒนาคนในทุกมิติและในทุกช่วงวัยให้เป็นคนดี เก่งและมีคุณภาพ โดยคนไทยมีความพร้อมทั้งกายใจสติปัญญา มีพัฒนาการที่ดีรอบด้านและมีสุขภาวะที่ดีในทุกช่วงวัย มีจิตสาธารณะ รับผิดชอบต่อสังคมและผู้อื่น มัธยัสถ์ อดออม โอบอ้อมอารี มีวินัยรักษาศีลธรรม และเป็นพลเมืองดีของชาติมีหลักคิดที่ถูกต้อง มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาที่สาม และอนุรักษ์ภาษาท้องถิ่น มีนิสัยรักการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตสำนักงานกศน.เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนภารกิจหลักตามแผนพัฒนาประเทศ และนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการที่มุ่งหวังให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยจะได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งในด้านโอกาส ความเท่าเทียม ความเสมอภาค และความปลอดภัย มีความพร้อมร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพ การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอันจะนำไปสู่ การสร้างโอกาสความเท่าเทียมและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ยกระดับคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการสำหรับทุกกลุ่มเป้าหมาย และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ การยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษานำหลักสูตรฐานสมรรถนะไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับผู้เรียน พัฒนาทักษะดิจิทัลสำหรับผู้เรียนทุกช่วงวัย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมดิจิทัลในโลกยุคใหม่ ปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือ หรือสมาร์ทโฟน น่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งของที่คนส่วนใหญ่จะต้องพกติดตัวตลอดเวลา หรือบางทีมันอาจจะสำคัญกว่ากระเป๋าสตางค์ด้วยซ้ำ ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน ประกอบกับเหล่าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ทำให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถใช้งานได้สะดวกสบายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจเส้นทาง ตรวจสอบข้อมูล ทำธุรกรรมทางการเงิน พฤติกรรมการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ พบว่าส่วนใหญ่ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ทุกวันและมีระยะเวลาในการใช้ส่วนใหญ่โดยเฉลี่ย หนึ่งถึงสิบห้า นาทีต่อครั้ง โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ผ่านโทรศัพท์มือถือมากที่สุด เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่สามารถพกพาได้สะดวก จึงมีคุณสมบัติที่โดดเด่นคือทำหน้าที่ได้หลายอย่าง ซึ่งในปัจจุบันอุปกรณ์ดังกล่าวได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวัน เพื่อตอบสนองความต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตทุกที่ทุกเวลา ในปัจจุบันการดำเนินชีวิตประจำวันของคนได้เปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากภาวะของเศรษฐกิจสังคม การเมือง เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงทุกวันจากปัญหาและข้อมูลดังกล่าว จึงได้พัฒนารูปแบบการส่งเสริมการเรียนรู้การให้ความรู้ แจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์กิจกรรมของศูนย์แอปพลิเคชัน ไลน์ Official Account สำหรับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ ทำงานอยู่ต่างจังหวัด หรือไม่สะดวกเรียนรู้ในเวลาทำงาน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา และได้ประโยชน์จากการเรียนรู้อย่างสูงสุด ขั้นตอนการดำเนินงานศึกษาสภาพปัญหาการจัดการเรียนการสอน และวางแผนการดำเนินงานกับคณะครู เสนอแนวคิดต่อผู้บริหารศึกษาข้อมูลขั้นตอนการสร้าง ไลน์ Official Account จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ สื่อการเรียนรู้ แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อจัดทำแบบทดสอบทั้ง สาม ระดับ โดยใช้ Microsoft สามหกห้า เพื่อใช้เป็นเครื่องมือส่งเสริมการเรียนรู้สร้าง list เมนูต่างๆ นำเนื้อหาวิชาข้อสอบ รูปภาพ คลิปวิดีโอเชื่อมโยง ไลน์ Official Account เชิญเป็นเพื่อน ไลน์ Official Account นำรูปแบบ ไลน์ Official Account ที่พัฒนาขึ้นไปใช้กับผู้เรียน ติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ผู้เรียนมีความพึงพอใจในการใช้ง่าย สะดวก ขั้นตอนไม่ยุ่งยากช่วยกระตุ้นและเร้าความสนใจให้กับผู้เรียนมากขึ้น ผู้เรียนมีทักษะในการใช้สมาร์ทโฟน แก้ปัญหาผู้เรียนไม่มาพบกลุ่มครูผู้สอนได้ออกแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการแบบใหม่ๆ และท้าทาย ครูต้องเป็น coaching ให้กับผู้เรียน เน้นกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน เรียนรู้จากการกระทำหรือในชีวิตจริง มีการเชื่อมโยงกับสถานการณ์ต่างๆ จนเกิดเป็นการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน ให้กำลังใจผู้เรียน ให้สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตได้ หวังว่านวัตกรรมนี้จะเป็นเครื่องมือช่วยให้คุณครูสามารถนำไปใช้กับผู้เรียนได้ในยุคที่เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ขอขอบคุณผู้บริหารและคณะครูสกรอำเภอฆ้องชัยทุกท่านที่ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเกื้อกูลกันขอขอบคุณครับ